เล่นแรกๆเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยนะจากที่เคยมีเงินเดือนกินเนี่ยนะมาเล่นเพื่อไปจ่ายค่าไฟก็มี
หรอ
ไปเล่นตลกเพื่อที่จะเอาเงินจากการเล่นตลกทั้งคณะมาจ่ายค่าเช่าบ้านมาจ่ายืค่าไฟเพื่อให้อยู่รอดไปวันๆ
อ๋อ ค่ะ อ ม
โห
ค่ากับข้าว
ทั้งๆที่ตรงนั้นเส้นทางที่เราเลือกไปแล้วตอนแรกคือ
ใช่
มันก็มั่นคงแล้วอะ
มันสามารถช่วยเราได้มากกว่าอ๋อ
ใช่แต่เราเลือกทางที่จะมาวงการบันเทิง
ค่ะ
โห
แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหนเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตใน
อืม
อืมอืม
อาชีพแต่ไม่รู้ทำไมเราถึงเลือก ก็จน พัฒนามาเรื่อยๆคือจากเล่นแลกข้าวเล่นแลกจ่ายค่าไฟจ่ายค่าน้ำ
ค่ะ
ณวันหนึ่งโอกาสฟ้าประทานพระเจ้าให้จริงๆก็คือ มีโอกาสได้เติบโตก็คือก้าวขึ้นมาอยู่คณะใหญ่คือพี่หนูเชิญยิ้ม
ค่ะ
อืม
นั่นคือบันไดก้าวแรกในวงการตลกที่ทำให้เป็นเขาเรียกว่า มีแบรนด์มียี่ห้อว่าเราคือ
ค่ะ
A เรามีตัวตนในวงการตลกนะ
อ๋อ
มาอยู่หนูเชิญยิ้ม
อ๋อคือแสดงว่าคำว่าเชิญยิ้มนี่คือมาได้จริงๆแบบ
หลังจาก
official เนี่ยก็คือตอนพี่หนู
ยังครับตอนอยู่พี่หนูใช้คำว่าคลองเตยเพราะพี่หนูคือ
อ๋ออ๋อพี่หนูคลองเตยนี่
อ๋อ
เพราะช่วงนั้นพี่หนูออกจากวิเป็ดเชิญยิ้มแล้วก็มาตั้งเป็นหนูคลองเตย
เนาะ เออใช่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 
ค่ะ
เราก็มาอยู่กับพี่หนูคลองเตยหลังจากนั้นก็โลดแล่นออกจากพี่หนูคลองเตยไปอยู่กับเอ็ดดี้ผีน่ารักกับเต่าเชิญยิ้มอยู่
โหเปลี่ยนนามสกุลเยอะมาก
หลายคณะ
<laughs> ไปหาหลายคณะมาก
หลายคณะจนสุดท้ายจริงๆเลยเนี่ยมาอยู่กับพี่สีหนุ่มเชิญยิ้ม
อ่าโอเคละ
นั่นคือต้นทางต้นน้ำของตระกูลเชิญยิ้มจริง
แล้วก็ยาวเลย
โห
ๆจนเป็นตลกคณะสุดท้ายในชีวิต